ทุกคนจ้า มื้อนี้จะพาอ้ายฝรั่งไปเที่ยวเขาใหญ่จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาตัวเองเที่ยวหรือเปล่า you พูดว่า you พาไปเที่ยวนี่เหมือน you พาหมาไปเที่ยวนะ
อยู่แต่ว่าเราเที่ยวกันปีละครั้งเองนะ
ใช่ไม่ชอบเลยนะอยากกลับบ้านนะเนี่ยขนาดยังไม่ถึงเลย
มันเป็นแต่ถึงจมบ่เอา
อยากซ้อมมวยเนาะ
อยู่เดือนนี้เดือนเกิดไออยู่ตามใจไอทั้งเดือน30 วัน
มีแต่วันเดียว เขามีแต่ตามใจวันเดียว
ไผตามใจมือเดียว
ไปเอากาแฟนำ
เดือนเกิดไอต้องใช้โควต้าให้เต็มที่
มันไม่มีมันมีแต่วันเดียวไม่มีทั้งเดือน
ไม่ 30 วัน
เบอร์
ที่ผ่านมาแล้ว10 วัน
ทรมัดทรมานเนาะ
ทุกคนจ้าไปเบิ่งกันจ้าว่าเราจะไปพักโรงแรมใดจ้า
ฮะ
เดี๋ยวไปเขาใหญ่เทื่อนี้จะเฮ็ดให้อายฝรั่งตามใจจ้าทุกคนไปเบิ่งกันจ้าว่า มันจะเป็นจั่งใด
เป็นยังไง